สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการขยาย บัวดินค่ะที่เห็นเนี่ยก็คือบัวดินนะคะที่มีหลากหลายสายพันธุ์นะที่บ้านเราก็มีอยู่ทั้งชนิดที่ดอกแบบนี้นะคะสีชมพูสีส้มสีแดงนะคะอย่างที่เห็นเนี่ยเป็นสีชมพูอมส้มนะคะเขาก็มีชื่อของเขานะแต่เราจำบางชนิดก็จำไม่ค่อยได้แล้วค่ะ และที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นบัวดินนอกนะคะก็คือเขาจะออกดอกได้ทั้งปีแต่ว่าจะออกดอกมากที่สุดนะคะก็คือในช่วงฤดูฝนค่ะ อย่างดอกซ้อนที่เห็นเนี่ยก็คือชื่อว่ามาดามนะคะอันนี้จำได้นะเพราะว่า ลักษณะดอกซ้อนเนี่ยก็คือเรามีไม่กี่ชนิดค่ะก็เลยจำได้นะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการขยายพันธุ์แบบทวีคูณกันค่ะ และนี่นะคะก็คือบัวดินที่เราขุดมาค่ะเราจะขุดมาเป็นไซส์ออกดอกนะคะบางทีไซส์ออกดอกเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะหัวใหญ่นะหัวเล็กๆก็ออกดอกค่ะก็อยู่ที่สายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์นะคะแต่ที่เห็นที่ขุดมาเนี่ยเป็นพันธุ์ที่เป็นดอกสีแดงเลือดนกแบบนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยชื่อสายพันธุ์ว่าแดงลำดวนนะคะออกดอกเก่งออกดอกได้ทั้งปีค่ะแต่ก็ที่บอกไปนะคะว่าจะออกมากที่สุดในช่วงฤดูฝนค่ะ และวิธีการขยายแบบนี้นะคะก็คือจะแยกประเภทดอกแต่ละชนิดเนี่ยได้ ง่ายมากๆเลยค่ะเพราะว่าบัวดินแต่ละชนิดแต่ละสายพันธุ์เนี่ยก็คือใบเขาจะเหมือนกันนะคะก็จะดูยากนิดนึงค่ะแต่วิธีที่เราจะทำเนี่ยก็คือเราจะดึงเอาเฉพาะ สายพันธุ์ที่เขาออกดอกแล้วแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะทำการผ่าหัวแบบโหดๆค่ะเขาบอกว่าวิธีนี้เนี่ยจะได้บัวดินเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเพียบเลยนะคะหัวหนึ่งได้ประมาณเป็น10ต้นเลยค่ะโดยที่เราไม่ต้องรอหน่อนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะเอาหัวบัวดินที่เราขุดมาเนี่ยล้างให้สะอาดนะคะก็คือล้างดินออกให้หมดแบบนี้ค่ะ
ล้างให้
หลังจากที่ล้างออกหมดนะคะก็จะได้หัวขาวๆแบบนี้ค่ะ หลังจากที่เราล้างเรียบร้อยนะคะทีนี้เราก็จะทำการมาตัดรากเขาออกค่ะก็คือเราจะตัดส่วนรากออกให้ชิด หัวเลยนะคะจะตัดให้ดูสัก 1-2 หัวนะคะว่าเราตัดยังไงค่ะ เวลาตัดท่านผู้ชมก็ใช้มีดคมๆนะคะตัดส่วนบน และส่วนรากออกให้หมดนะคะอันนี้ก็เป็นดอกเขานะไม่ต้องเสียดายค่ะเดี๋ยวก็ออกอีกนะคะ อีกอันจะตัดให้ดูนะคะตัดให้เหี้ยนแบบนี้เลยนะ นี่ค่ะ แล้วก็ใบ แบบนี้ค่ะ หลังจากที่ตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะวางไว้ในที่ร่มนะคะ ผึ่งให้แห้งค่ะ อาจจะประมาณสักถ้าใจร้อนก็ 1-2 ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าไม่เร่งรีบอะไรเนี่ยก็วางทิ้งได้เป็นสัปดาห์เลยค่ะ และหลังจากที่เราวางทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 2 สัปดาห์เลยค่ะ เพราะว่าไม่มีเวลานะ หัวก็จะแห้งๆแบบนี้ แต่ก็ไม่มีปัญหานะคะ บัวดินเนี่ยสามารถขุดเอาวางไว้เนี่ยเป็นเดือนก็ไม่ตายค่ะ ตายยากมากๆนะคะ ทีนี้เราก็จะทำการตัดหัวค่ะ การตัดนะคะ เราก็จะเนี่ยค่ะ ตัดครึ่ง แล้วก็ ผ่าตรงกลางหัวนะคะ แต่ว่า ไม่หลุดจากกันนะ ก็คือเวลาผ่าเนี่ย ไม่หลุดจากกันอย่างเงี้ย บอกไม่ถูกเหมือนกัน เดี๋ยวจะผ่าให้ดูเรื่อยๆนะ แล้วก็ น้ำที่เห็นนี่เป็นน้ำปูนใสนะคะ ใส่ไว้เลยค่ะแต่เห็นเหลืองๆแบบนี้เพราะว่าปูนใสที่บ้านเราเนี่ยผสมขมิ้นลงไปด้วยนะคะ วิธีนี้เนี่ยก็คือเราจะผ่าแบบไม่ขาดค่ะ หัวไม่ขาดจากกันนะคะ เพราะว่าเขาเป็นบัวดินที่หัวไม่ใหญ่มากนะคะ หัวเล็ก แต่ถ้าหัวใหญ่ๆเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะผ่าแบบว่าหลุดจากกันเลยเป็น4ชิ้นเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ ที่เห็นเหลืองๆตรงกลางเนี่ยก็คือดอกเขาค่ะ กำลังจะแทงดอกใหม่เพิ่มขึ้นมานะคะ แต่เราขุดมาก่อนค่ะ ไม่ต้องเสียดายนะ เดี๋ยว เขาก็ออกดอกใหม่อีกค่ะ หลังจากผ่าเสร็จนะคะ เราก็จะเอามือเนี่ยมาถูๆนะคะ ที่เป็นเมือกๆที่หัวบัวดินเนี่ยออกบ้างค่ะ แค่นี้แล้วก็แช่ทิ้งไว้เลยค่ะ ประมาณ 15 นาทีนะคะ เสร็จแล้วเราจะผสมวัสดุสำหรับการ ขยายด้วยหัวนะคะ ก็คือเราใช้ขุยมะพร้าวแช่น้ำ1ส่วน แล้วก็ทราย1ส่วนค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ หลังจากที่ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเรียบร้อยนะคะ ก็หากระถางค่ะ เอาลูกที่เหมาะๆนะ ลูกไหนก็ได้ค่ะ เราจะรองก้นด้วยถ่านนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้โปร่งๆระบายน้ำได้ดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ไม่เปลืองวัสดุที่เราจะทำการขยายบัวดินด้วยนะคะ
ขยาย
อันนี้ก็จะใส่ให้เต็มๆเลยค่ะ เพื่อเวลาที่เรารดน้ำเนี่ยจะได้ไม่ยุบนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาน้ำ ที่เราแช่ หัวบัวดินเนี่ยออกนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็วางไว้จนกว่าจะสะเด็ดน้ำ แล้วก็ประมาณสัก 10-15 นาทีนะคะ ลองจับดูนะคะ ก็จะไม่มีแบบว่าลื่นๆที่หัวบัวดินแล้วค่ะ วางทิ้งไว้เลยนะคะ ประมาณ 10-15 นาทีให้หัวบัวดินแห้งค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการจิ้มลง ในวัสดุปลูกของเราค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จิ้มไปเลยค่ะ ตามความสะดวกเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเวลาจิ้มนะคะ ก็คือให้ ไม่ต้องจิ้มถึงขนาดว่าจมดินจมหายไปเลยนะคะ จิ้มแค่แบบนี้ก็พอแล้วค่ะ และหลังจากที่เราจิ้มเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็รดน้ำค่ะสำหรับการรดน้ำนะคะท่านผู้ชมอาจจะรดอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งเลยก็ได้นะคะ และสำหรับการหาที่วางค่ะ ก็หาที่วางที่ร่มๆนะคะ หรือว่าอาจจะเอาไว้ที่ร่มรำไรก็ได้เหมือนกันค่ะ และนี่ก็เป็นบัวดินที่เราเคยทำการขยายไปนะคะ ก็เนี่ยเต็มเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกดอกซ้อนต่างๆนะ แล้วก็พวกสีสวยๆเนี่ยเราก็จับแยกมานะคะ แล้วก็เอามาทำการผ่าหัวแบบนี้นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้สายพันธุ์ที่ ตรงตามที่เราต้องการนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางทีเนี่ยบางหัวเนี่ยไปหลงอยู่ในแปลงของอีกสีหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้เราก็ได้ทำการแยกเป็นที่แน่นอนค่ะ และนี่นะคะ หลังจากที่ผ่านมาประมาณ 2 เดือนนะคะ นี่
หัวหนึ่งเนี่ยน่าจะได้ประมาณสักเป็น10ต้นเลยนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแดงลำดวนนะคะ ที่เราผ่าไว้ ก็จะได้เยอะมากๆทีนี้เราก็จะมาแยกแล้วก็ลงดินต่อไปค่ะ ก็อันนี้นะคะเป็นการขยายพันธุ์ที่แบบว่าได้เยอะมากๆ แล้วก็ไม่มีการ เปลี่ยนสีเปลี่ยนสันแน่นอนนะคะ ก็คือได้พันธุ์ของเขาดั้งเดิมแน่นอนค่ะนี่นะคะ แล้วก็เลี้ยงต่อไปประมาณสัก 6 เดือนนะคะ เขาก็จะเริ่มออกดอกค่ะ อันนี้ก็เป็น วิธีการขยายนะคะของต้นบัวดินนะคะ หรือหัวบัวดินเนี่ยสามารถใช้วิธีนี้ขยายได้ง่ายๆเลยค่ะ อันนี้ก็เรายังไม่ทำการแยกลงดินนะ ถ้าแยกลงดินก็ตัดใบออกได้นะคะ จะได้ ง่ายๆค่ะทำแปลงแล้วก็เอาลงดินได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆในการขยายบัวดินที่เรามาบอกกันนะคะ ขอบอกว่าได้เยอะมากๆเลยค่ะ ก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ